แม่นหยังสูนี่ มาเฝ้าหยังแต่เช้าๆ พุ้นน่ะ ย่างไปไสก็ย่างตามเนาะค่ะเนาะ เดินไปไหนก็เดินตามบักทาโร่ ทาโร่คือกัน เออ ไปเล่นข้างนอกกันไป ไปเล่นข้างนอกกันไป เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวให้กินเด้อ บ่แม่นนั่งเฝ้าจั่งซี้บ่ได้เด้ เออ มา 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 เร็วเร็ว ออกมานี่นี่ ออกมา ออกมาจากตรงนี้เลย ไปเลย แม่ว่าคำใดคำนั้น ออกไปเลย ไปเล่นข้างนอกไป ไปทาโร่ อู้ จักแมวมาจากทางใดนี่ก็เลี้ยงมันไว้ ไปลูกไป ไป ไป เล่นข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวรอนะ ทำกับข้าวเสร็จ เดี๋ยวเรียกเด้อ ทำกับข้าวเสร็จ เข้าใจไหม นี่แหละ แต่ละมื้อก็ได้ เออ แม่นหยังนี่ โอ้ย อีนี่นะ อีหยังนี่ อีหยังนี่ นี่ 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 เออ เออ มา เจสัน เจสัน ทำอะไรอ่ะลูก ฮะ ฮะ เล่นไปก่อนนะคะ ทาโร่ มันน่าสงสารเนี่ย มันยอมหมาซุแนวนี่ แต่หมาก็บ่เฮ็ดหยังมันดอก โพน อีนี่ อีขี้ดื้อ ขี้ดื้อหลาย ขี้ดื้อบ่นี่ เบิ่ง เบิ่งบักอันนี้ ฮะ อ้ายหยุด อ้าย โพน ขี้ดื้อ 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 ขี้ดื้อหลาย เอาแหม เอาแหม นี่ อีตัวอิสาตัวนี้น่ะ อิสาจับตัวใดก็บ่ได้เด้ เพิ่นขี้หวง พวน พวน จับบ่ได้เด้ มันหาสิจับน้องบ่ได้เด้ เพิ่นหวงไว้เด้ เพิ่นหวงไว้ <laughs> พวน เอาแหม เอา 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 น่ะ บ่ได้จ้ะว่า ขี้หวง เอา พวน จับตัวนี้บ่ได้ <laughs> เพิ่นหวง เออ สิไปหวงเขาเฮ็ดหยัง คลิปนี้จบส่ำนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชมนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ